วัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ แล้วก็ตามที่สัญญากับน้องเอาไว้นะครับ ว่าเราจะเปย์น้องด้วยงบห้าสิบบาทนะครับ
ฮะพี่อ๋อยังไม่สัญญาอะไรเลย
ก็บอกว่าพี่ก็บอกเดี๋ยวพามาเลี้ยงไง พี่ได้อ่ามาลัยน้ำใจแล้วก็พี่จะพามาเลี้ยงไงก็ห้าสิบาทเนี่ยอ้าวเขาให้พี่พี่ก็ต้องใช้ดิพี่ก็ให้ห้าสิบาทมันก็ไม่มันก็ให้นะก็ถือว่าให้นะ
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะหนูให้ก็ได้หนู
เออ
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
ซื้อเองก็ได้ สวัสดีค่ะพ่อพ่อ
ว้ายน้องฮักแพงตัวนี้
ไปไอ้ออฟไปไหนล่ะ
พี่อ๋อมันยังไม่มีอะไรขายเลย
ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าไอ้ออฟเหรอไหนวะเออนั่นไงออฟแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปหาแฟนพี่แป๊บนึง <laughs> ไอ้ออฟมองหน้า <laughs> อะไรใส่หน้าทำไม ใส่หน้าทำไมเหรอทำไมต้องอมยิ้มด้วยฮะเนี่ย เดินหนีเนี่ยเดินหนีตลอดเลย นี่ที่เห็นฮักแพงยิ้ม ทีพี่หน้าบูดคืออะไร อย่าพูดว่า อย่าพูดจากคำนั้น
พูดแล้ว
อย่าพูด <laughs> ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร ยิ้มอะไรกัน อะไร เป็นอะไร อ๋อใส่หูฟังฟังเพลงอยู่ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค
ได้แล้วยี่สิบเฮา
บ้า
เอ้ยได้แล้วเฮาได้แล้วยี่สิบ
อืม
ก็สมซื้อเพิ่น
เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้เพิ่นหน่อย
เอาไปถ่าย อ่ะ มา
สมซื้อเพิ่นน่ะเนาะ
ป๋าต้องหลบกล้องผมนะป๋าถอดเสื้ออยู่ <laughs> เดี๋ยวผมโดน เดี๋ยวผมโดนนะหนึ่งสองสามเดี๋ยวช่องผมโดนตาเดี๋ยวเอาอันนี้วิดีโอเหรอแป๊บนึงนะ อ๋อกล้องกล้องกล้องหนึ่งสองสาม
เซ็กซี่เซ็กซี่
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ้วนขอเงินในร้อยหนึ่ง
บอ
อ๋อ
เอ้ย
แม่บอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
บ่เล่นนะครับบ่เล่นบ่เล่นบ่เล่นครับบ่หยอกครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคขอบคุณมากนะครับ
บ่หยอกไปซื้อครับบ่หยอกกันในคลิป
ไปหาซื้อแนวกิน
โอ้ระวังหมดได้อลูกหมดหลายเลยหมดแดงไฟเห็นไหมเอาแล้วปล่อยแล้วครับหมด มันมากับน้ำหวานนี่ว่าหมดไง
ยังไม่ได้ก่อนขอบคุณค่ะ
หมดด้วยลูกมึงนั่นหมด
ไป
เฮ้ยก็จะได้บ่ได้พอโอ้มาจะโดนคุณ
พี่ต้นสวัสดีครับ
ขอบคุณนะล่ะ
พี่ต้นสวัสดี
ป้าป้าหรือป้าป้า
ป๊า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 เป็นไงเวลาเรามาเดินตามงานวัด ต้องหลบกล้องป๋าแป๊บนึง <laughs> ป๋าถอดเสื้อ เออไม่มีอะไรนะคนไม่ได้อะไรนี้นะก็คือเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยของ ของน้ำขึ้นน่ารักแท้ค่ะ
YouTube มันจะโดนเหลือง <laughs> จะโดนเหลือง เพราะว่าเอ่อเวลา
ไหนพี่ออนไม่มีอะไรขาย
นี่ดูดีๆดูดีๆ
อุ๊ยอุ้ยคืออะไรอะ
เอ้ยนอเธอได้ออกมาข้างนอกไหมเนี่ย
เราไปโฆษณาอิงออนดีกว่า
อ่าไปอิงออน นี่พี่จะบอกว่าสบู่ที่ใช้ดีที่สุดนะ
มาแล้วมาแล้ว
สบู่ที่ใช้ดีที่สุดอยู่ไหน
อันนี้ขายยังไงคะ
ไม่มี
อันนี้ อ่า
หมดแล้วเหรอ
จริง ๆ มันซื้อสองร้อยได้บัตรฟรีหนึ่งใบ
เพราะว่าได้บัตรฟรีหนึ่งใบ
ใช่ แต่ทีนี้ว่า
อืม
เอาให้เข้าเจ้าเข้าใจก็คือบัตรราคาร้อยยี่สิบบาทซ้ำแพ็คนี่แปดสิบบาท
อ๋อ
องค์กรแปดสิบ
งงไหม
เออ
ไม่งง
ถ้าผู้ใดมาหนางานเด้อค่ะ มาซื้อสบู่ได้ค่ะสองร้อยได้บัตรฟรีหนึ่งใบบัตรซื้อสบู่ปุ๊บได้สบู่ได้สบู่ที่สะอาดไปถูผิวแล้วก็
อืม
ได้บัตรเขามาเบิ่งสาวหน่อย
สบู่ปึ๊บนะ
อ
ไม่ใช่สืบู่ปึ๊บสบู่อิงออน
ม ก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับลงทุนแปดสิบบาท
จำเขา จำเขาซื้อแพ็คห้าสิบบาท
บัตรร้อยยี่สิบ
แมน
แล้วลงทุนอีกแปดสิบบาท
ก็ได้
แล้วก็ได้สบู่อิงออนไปใช้ แต่สบู่อิงออนที่ใช้ดีที่สุดนะมันจะมีก้อนแบบมินิอ่ะ อันนั้นคือใช้ดีที่สุดแล้วถามดีเพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ
ฮะ
สบู่อิงออนที่ใช้ดีที่สุดคือเป็นก้อนเล็กๆอ่ะเพราะอะไรคะถามเลย
ก้อนใหญ่
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ก้อนใหญ่
ไม่ค่ะ ก้อนไหนก็ใช้ดีเหมือนกัน
เออ
ก้อนเล็กใช้ดีกว่า
ขอแค่เป็นอิงอ่อน
ก้อนเล็กใช้ดีกว่าทำไมคะ
ก้อนไหนมันก็ใช้ดีนั่นเลยพี่ออส
ถามดิว่าเพราะอะไรคะ
เพราะอะไรคะ
เอาใหม่นะ ก้อนเล็กๆเนี่ยมันใช้ดีกว่านะครับ
เพราะอะไรคะ
มันได้ฟรีครับ
ได้ฟรีหรือซื้อก็
นี่ไง
เนี่ย
สะอาดเหมือนกันค่ะ
นี่ไง
เนี่ยก้อนเนี้ย
ก้อนนี้ไงเขาตามหาก้อนนี้ไง
เนี่ยก้อนนี้ใช้ดีที่สุดแล้วครับเนี่ย
อืม
เนี่ย
อื้อหือ
ไปอยู่นี่ผมก็มาลองเมืองจะก่อน
ลงทุนหน่อยค่ะ
เนี่ย
สิไปอาบน้ำมาลองเมืองจะก่อน
ให้อยากให้เจ้าของสะอาดก็ต้องลงทุนค่ะ
อย่าไปเชื่อ
เอามาเชื่อไหมว่า
มา เออเชื่อพี่อ่อนๆเยอะ
เชื่อไหมว่าเนี่ย เวลาพี่ไปนอนที่รีสอร์ทเนาะก้อนเนี่ยสามารถใช้ได้สองวัน
หนูก็ใช้ ไม่หนูไม่ได้ใช้สองวัน หนูใช้ประมาณสิบวัน
โอ้แสดงว่าเธอก็มักของฟรีนะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้สิบวัน แต่ว่าถ้าอันนี้หนึ่งก้อนน่ะ
เดี๋ยว
ใช้ได้เป็นปี
เธอใช้เธอเธอเธอจะบอกว่า
ไม่ค่อยอาบน้
<laughs> เธอจะบอกว่า เธอก็ใช้ของฟรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแค่นั้นแหละจบ
ำแม่แม่หน่อยแม่แม่หน่อยแป๊บนึงหันมา
กองข้างหน้า
หนึ่ง
จะไปลงเพจ
สองสาม
จะไปไซเนี่ย
แป๊บนึงนะ
ไปไซ
หนึ่งสองโอเค
ไปหาซื้อน้ำกินค่ะ
พักเปิดขาย มีวันนี้มีแค่ห้าสิบชุดนะคะ
อืมแค่ห้าสิบ
ไปไหนกัน
ไป
ไปซื้อน้ำกินแม่แม่อยู่ในเต็นท์ค่ะ
ไปกินเลย เอาเอาเลย สั่งได้เลย
อ๋อ วันนี้พี่ออสไม่มีงบจำกัด
งบห้าสิบบาท
โอ้พี่ออสไม่เอา
นี่ร้านกับข้าวอืม
ห้าสิบบาทให้หนูกินอะไร
ก็แล้วแต่เธอ
ถ้าเกาลัดพี่ออสอันหนึ่งน่ะก็สองร้อยแล้ว
อืม อยากกินอะไรอะซื้อกะลัด
ชื่ออะไรครับ
หาซื้อแนวกิน
สวยมาก
ไม่หมายถึงหมายถึงอะไร
ตกลงจะเอาอะไรเนี่ยตกลงจะเอาอะไร เอาอะไร เอาเกาลัดไปฝากแม่ปะ
แม่กินไม่ได้เดี๋ยวแม่ไอ
อ้าวเหรอ
เพราะว่าแม่หนูอะเหมือนจะเป็นไข้
แม่กินไม่ได้พี่ก็กินแล้วกัน กินแต่
พี่ว่าก็น่ากิน เพราะหนูอยากกินด้วย มันไม่มีอะไรกินเลยพี่ออน
เออหนูอยากอยากจะกินอะไรล่ะ
เอาของเล่นได้ไหม
ไม่ได้
อันนั้นอะพัดลมอันนั้นพัดลม
เยอะ มันเยอะไป
พัดลมพี่ออนอันเล็กๆน่ะ
ไหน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  อ๋อ
ได้ไหมคะ
ได้
เพราะว่าเราน่าซื้ออะไรไม่ได้อุ้ยพี่ออนอยากได้อันนี่
ซื้อไปน่ะ มันอย่าเหมือนปืนนะแล้วทิ้งหายอะ ใช่ไหม จะเอาก็เอา
มีเคาน์เตอร์ป่ะค่ะเคาน์เตอร์คิดเงิน
เคาน์เตอร์คือ
นี่
บอกแล้วบอกว่าซื้อก็ซื้อมากก็บ่ซื้อ
ถ้าอยากได้
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริง
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อุ้ยคือแพงแท้ไม่เอาไม่เอาละไม่เอาแต่หนูอยากได้
เอาไม่ใช่อยากเอาถามความรู้ถามก่อนว่าทำไมถึงอยากได้
ก็เอาไปเล่นไง เล่นกับพี่ออสเล่นกับลำเพลินเล่นกับลำเพลิน
ไม่ใช่เพราะอะไรถึงอยากได้บอตอนเด็กๆไม่
ตอนเหลือไม่เคยได้
อ๋อ
ตอนเนี้ย ตอนที่ตอนใหญ่แล้วอะหนูก็อยากได้ไปไปไว้ที่ห้องหนูเพราะว่าหนูชอบเล่นคนเดียวอะ
เออ เออเออเออ
หนูจะซื้อผลไม้ที่มันหั่นได้อะไปเล่นในห้องคนเดียว
เออ
แล้วก็พูดคนเดียวแล้วก็ขายคนเดียว
เออเออ เออเออเออคือ
แต่กว่าหนูจะซื้อหนูต้องเก็บเงินสั่งใน Shopee
เอออ๋อโอเคละ รู้ละ โอเค
กินอะไรดี
แล้วแต่ดิจะเอาอะไร
ซูชิ
เอาไปซูชิซูชิอะไป
มีไหมจ้าห้าบาทสิบบาทเลยจ้า
อันนี้สิบบาทใช่ไหม
ค่ะ ฝั่งนี้ชิ้นละสิบด้านนี้ชิ้นละห้า
อืม ขอถาดใส่นะครับ
ค่ะ เลือกใส่กล่องเลย
อ๋อใส่กล่อง
เอาอันละห้าบาทเลยค่ะ
ไม่เป็นไร ก็อยากกินอะ วางให้สวยหน่อยสิจ๊ะเธอ วาง
ใส่ไม่พอใส่กล่องเพิ่มได้นะคะ
ครับผม โอเคอะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ.